ไม่ถึงชั่วโมงเรียบร้อยครับ
โอ้
นะอายุมั่นขวัญยืนอวยพรปีใหม่
ครับ
ขอให้มีสุขตลอด ขอให้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวย
ขอบคุณครับ
ไม่รางวัลที่หนึ่งก็สองสามห้าใบ เออว่าดีด้วยคนเรา
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่แน่นอนนะจะบอกให้ ดูจังหวัดชนนะ ดู ได้รางวัลที่ห้าหลายใบอู้ซื้อไอ้ของไปแจกเขาจน โอ้ แน่นอนไม่ได้เราคนตัวเรา
แกให้พรเยอะมาก
มันไม่สำคัญปัจจุบันฉันจะรวยขึ้น
อืม อดีตไม่สำคัญ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ
อดีตไม่สำคัญปัจจุบันฉันจะรวยขึ้นแกบอก
้
เฮ้ยเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า สิบหก เจ็ดสิบแปด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เฮ้ยมา ดูการ์ดไปด้วย ข้าวไปด้วย นี่อยู่ที่บ้านสวนนะครับ นี่ผัดหมี่ อ้าวแล้วรถไถแกไปไหนวะทำไมเงียบละ แกบอกเมื่อกี้ลุงลุงรถไถแกบอกว่าอดีตไม่สำคัญปัจจุบันต้องรวยขึ้นเออ คำพูดแกดีนะ อดีตไม่สำคัญปัจจุบันต้องรวยขึ้น อืม มีกะทิใส่ผัดหมี่ ยี่สิบบาท อืม อยู่ที่บ้านสวนนะครับมา กินข้าว แซ่บ ดูการ์ดดราก้อนบอล มา ชีวิตคิดอะไรมากมายพรุ่งนี้ก็เช้า เอา เมื่อกี้งวดรถเพิ่งโทรตาม ไม่ได้จ่ายวันเดียววันที่สองโทรมาละ โอ้ยบอกว่าเจ็ดวัน มากินข้าว อืม อืม เก็บการ์ดแบบดราก้อนบอล การดราก้อนบอล โอเคเดี๋ยวจดการ์ดแป๊บนึงนะครับ ในบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อยู่บ้านเรา ลูกๆเรียนจบก็เดี๋ยวมาใช้ชีวิตที่นี่แหละมาโอเคบ๊ายบายครับ